สวัสดีนะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยผมได้ไอเดียมาจากคลิปต่างประเทศนะครับ เขาเอาเศษเหล็กนะครับ มาทำเป็นคราดมือถือนะครับ ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่เราลองมาดูกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจาก ของเหลือใช้ในบ้านนะ อย่างอันนี้ก็เป็นเหล็กขนาด3หุ่นนะครับผม มีสนิมขึ้นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยผมก็เอาเหล็กนะครับ ขนาด3หุ่นนะครับ มาตัดออกมา5ท่อนนะ ความยาวก็ประมาณสักคืบหนึ่งของมือเรานะครับ เนี่ยครับเราจะได้ออกมา5ท่อนแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็ไปทำการฝนนะครับ ตรงปลายเนี่ย ให้คมให้แหลมเลยนะครับ ทั้ง5ท่อนเลยนะครับเนี่ยฝนออกมาให้แหลมแบบนี้เลยนะครับ โดยการฝนเนี่ยผมก็จะใช้เป็น ตัว สว่านนะครับ ใส่ตัวแท่งเหล็กของเรา แล้วก็เอาไป ใส่กับตัวแท่นเจียนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ปลายของเหล็กของเราเนี่ยแหลม ออกมาแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้มาทั้งหมด 5 อันแล้วนะครับ ที่มีปลายแหลมเนี่ยผมก็มาทำการขัดสักนิดนึงนะครับ ให้มัน ลบสนิมต่างๆ ที่มันติดอยู่ที่ตัวเหล็กเนาะเพราะบางทีเนี่ยถ้ามันมีสนิมอยู่เวลาเราไปพ่นสีหรือว่าทำงานเชื่อมอะไรต่อเนี่ยมันอาจจะ ทำให้ติดยากนะครับ ต่อมานะครับเราก็เอาตัว เหล็กของเรานะครับ มาเรียงออกมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมนะครับให้ทั้ง5ท่อนของเหล็กเนี่ยครับติดกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการ เจียนะครับ ลบรอยเชื่อมอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเราได้ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้อง ทำการวัดนะครับ ระยะจากปลายของเหล็กทุกอันเนี่ยเข้ามานะ ผมวัดเข้ามาประมาณ5เซนนะครับ แล้วก็ทำการดัดนะครับ ให้ตัวเหล็กของเราเนี่ยงอลงไป นะครับ ทุกอันเลยนะครับ ให้มีลักษณะเหมือนเป็น โค้งงอนะครับ ทั้ง5อันนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้นะครับ ก็ลักษณะก็จะเหมือนกับ เป็นคาดนะครับ อันเล็กๆ ต่อมาเราก็นะครับ เอาเหล็กอีกท่อนหนึ่งอันนี้ก็เป็นเศษเหล็กนะ อันนี้น่าจะประมาณสัก4หุ่นนะครับ หรือจะใช้3หุ่นเท่ากันก็ได้นะครับ ครับ เราก็ตัดมาความยาว ก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าเราต้องการยาวเท่าไหร่ จากนั้นก็มาเชื่อมยึดติดนะครับ กับตัว ที่เราได้ทำเป็นคาดเอาไว้แบบนี้นะครับ เราก็ตัดตามความยาวที่เราต้องการนะครับ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วต่อมาเนี่ยเราก็จะทำด้ามครับผม แต่ก่อนจะไปทำด้ามเราก็อาจจะทำการนะครับ เจียลบ มุมอะไรต่างๆนะตามรูปทรงที่เราต้องการก่อน นี่ครับผมก็จะเอามาลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไม้นะครับ หาไม้มาทำเป็นด้ามครับ จากนั้นเราก็ตัดตามรูปทรงนะครับ ที่เรา ต้องการนะครับในส่วนของด้ามไม้ แล้วก็นะครับทำการฝนหรือว่าทำให้ได้รูปทรง ตามที่เราต้องการนะครับลบมุมลบอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับหลังจากผม เหลาด้ามเสร็จแล้วนะครับก็ได้ออกมาแบบนี้เลยต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการเจาะรูนะครับซึ่งขนาดรูเนี่ยต้องไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ไม่ใหญ่เกินตัวเหล็กที่เราจะมาสวมเข้าไปในด้ามนะครับ นี่ครับต้องสวมเข้าไปแบบนี้ได้ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นเหมือนคาด มือถือนะผมขอเรียกว่าคราดมือถือละกันจากเศษเหล็กนะครับ ทีนี้วิธีการยึดด้ามกับตัวคราดนะครับผมก็จะใช้เป็น ตัวกาว ตัวนี้นะครับที่ต้องผสมสองวัสดุเข้าด้วยกันนะครับมันจะยึดติดแน่นมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเราก็สวมตัวเหล็กนะครับเข้าไปนะครับ เข้าไปในด้ามนะครับแล้วก็ทำการพ่นสีสักนิดนึงก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับเราก็จะได้เป็นคราด มือถือนะครับ ทำจากเศษเหล็กนะครับแล้วก็เศษไม้ต่างๆของเรา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับในพื้นที่ข้างต้นไม้ที่มีเศษ หินนะครับเศษใบไม้ต่างๆรกๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำการ คาดเก็บได้นะครับโดยที่เราไม่ต้อง ใช้มือหรือว่าอุปกรณ์ขนาดใหญ่นะครับในการที่จะมา เก็บหรือว่าคาดพวกเศษไม้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตามโคนต้นไม้หรือเศษหญ้านะครับหญ้าที่ขึ้นอยู่นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาทำการ จัดการกับหญ้าแบบนี้ได้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่เหมาะกับดินร่วนนะครับถ้าเป็นดินแข็งก็คงไม่เข้านะครับอันนี้ก็เป็นดินทราย ผสมหินนะครับแล้วมีหญ้าขึ้นนะครับผมสามารถที่จะเอามาใช้ ดายหญ้าแบบนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ช่วยนะครับ ในงาน ภายในบ้านของเราได้นะไม่ว่าจะเป็นการเก็บใบไม้นะครับต่างๆแบบนี้นะครับเราไม่ต้อง ใช้มือนะครับของเราเองไปเก็บใบไม้โดยตรงได้นะครับนี่ครับหรือว่าจะเอามาพรวนดินแบบนี้ก็ได้นะแต่เน้นว่าให้เป็นดินร่วนนะครับถ้าเป็นดินแข็งเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟันไม่เข้าเหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นการมาเสนอไอเดียนะครับสำหรับการใช้ประโยชน์จากเศษเหล็กเก่าๆในบ้านนะครับเอามา DIY ให้เกิดประโยชน์ได้ครับ